ย่อยทานข้าวสองมื้อนะคะ ก็จะมีไข่ขาวหกฟองนะคะ แล้วก็ไข่แดงหนึ่งฟอง อย่าถามนะคะ ว่าเบื่อไหม เบื่อมากๆ ทานทุกวันแบบนี้นะคะ ไข่ เบื่อสุดๆเลยนะคะ วันนี้พี่อ้อยใช้เป็นต้นหอมนะคะกะเพรา เมื่อวานนี้ไปตลาดขึ้นช่ายไม่มีเลย เลยได้ต้นหอมมา ตักใส่จานกันค่ะ อันนี้เป็นมะระขี้นกนะคะ ลวกเอาไว้แล้วนะ โอ้โหไข่ ไข่เยอะมาก มะระขี้นกย่อยทานเพื่อคุมน้ำตาลนะคะ เป็นเบาหวานเนาะ แก่แล้วไม่ดีเลย โรค เยอะ รุมเร้า ไม่อยากได้ เพิ่มแล้วนะคะ ขอแค่นี้พอแล้วนะ แค่นี้ก็ จะแย่แล้ว พี่อ้อยใช้น้ำตาลหญ้าหวานนะคะ เสร็จแล้วค่ะ มาทานด้วยกันเนอะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันเนาะ แล้วพี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายนะคะ พี่อ้อยวางคลิปของหลานไว้ใต้ช่องนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ